โอ้โหบรรยากาศยามเช้าของน้าเล็กวันนี้ สดชื่นจริงๆฮะดูดอกไม้ฮะ มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆเลย เดี๋ยววันนี้จิบกาแฟชมใน สวนริมคลองสิว่า มีดอกอะไรให้ชมบ้าง สวยงามกันสุดๆเลยดูฮะหลากสีมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสวันนี้ นะหลังสงกรานต์มาแล้วนะ เริ่มทำงานกันเข้าสู่โหมดปกติแล้ว ดูดอกไม้ที่แฟลตหกของเรานี่ไม่ธรรมดาจริงฮะ สวยงามมากๆนะ ดอกบานชื่น เต็มไปหมดนะฮะสวยงามสะพรั่งเลย แม้กระทั่ง ไม้ยืนต้นนะ ดอกของ มะนาวโหนะหรือว่ามะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็ ดอกกำลังสีขาวบานสะพรั่งเลย นะ มุมโน้นก็เห็น เอดอกบานค่ำนะบานยันเช้าเลย ดอกเทียนนี่ ยังสวยงามอยู่เสมอ ในขณะบานเช้าเนี่ยบานเช้าจริงๆดอกสีเหลืองเนี่ย นี่บรรยากาศยามเช้า ลมนิ่งๆครับวันนี้ เหมือนจะอ้าวๆลม เหมือนฝนจะตกหรือเปล่านะอบอ้าวจริง แต่ก็พอผ่อนคลายได้บ้างครับเมื่อเจอดอกไม้ในสวนของเราเนี่ย บานชื่น สวยงามครับ เนี่ย ดอกกล้วยไม้ของน้าเล็กเนี่ยเห็นไหม บานให้ชมอีกแล้วนะ ช่อนี้ ยาวๆอีกช่อหนึ่งสั้นๆนะ ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของในแต่ละช่อนะ นี่ เราดู คนที่มาชื่นชมในสวนเรานะก็มาขอเมล็ดพันธุ์ไปปลูกไปเลี้ยงนะ นี่แหละฮะ คือเรามีอะไรที่แบ่งปันดีๆเนี่ยก็ทำให้โลกเราน่าอยู่ ดอกไม้สวยตรงนี้เขาก็อยากจะไปทำให้มันสวยบ้างที่บ้านเขา นะก็ มีเมล็ดพันธุ์ก็ขอแบ่งปันกันนะ เนี่ย ดอกบานค่ำเนี่ยก็ยัง สวยงามอยู่นะแม้จะหุบแล้วก็ยังสวย นะ บรรยากาศแบบริมคลองมันสดชื่นจริงๆฮะ ดูผักสิฮะดู อันนี้เป็นมันนะ มันญี่ปุ่น ของเทพมิตร ดูฮะ สองเดือนแล้วฮะเนี่ยเดี๋ยว เดือนหน้าก็น่าจะ มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวแล้ว ดูใบหนานะ เต็มไปหมดเลย ใครดูคลิปแรกๆคลิปน้าเล็กถ่ายให้ดูเนี่ยที่ปลูกห่างๆ แต่ตอนนี้ แน่นตึบนะ สุดๆนะสวยสุดๆ อืมแต่มาเนี่ย ดอกว่านสี่ทิศเห็นไหม ว่านสี่ทิศกำลังเริ่มบานนะ เนี่ย กำลังเริ่มขึ้นกันแล้วช่วงนี้ เต็มไปหมดฮะสะพรั่งเลยฮะ นั่นนะ กำลังแทงช่อ เนี่ยเนี่ยสวยจริงมาโซนนี้ก็ เรื่องหมายนานี่ถือว่า ดอกไม่ตกเลยฮะนะดอก ทั้งปีจริงๆเนี่ยปลูกแล้วจะไม่ผิดหวังเลย เรื่องหมายนาเนี่ย สุดยอด เห็นไหม ถ้าใคร ตามคลิปนั่นเลยก็จะเห็นว่า เป็นอะไรที่มันปลูกง่ายมากนะ แค่ตัดยอดไปปักดินก็เกิดหรือไม่ก็ เอาไปแช่น้ำก็เกิดนะ ถือว่าปลูกง่ายหรือว่าจะขุดเหง้าไปปลูกก็ได้นะ หรือบางทีนี่เขาจะออกตามดอกเขาเนี่ยนะ แตกหน่อตามดอกก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้ ดู แสงสะท้อนนะจากน้ำ ดูแล้วมันสดชื่นฮะ มาโซนนี้ก็คือ ดงดอกเทียน ดงดอกเทียน หลากสีฮะ ไม่ว่าจะหน้าไหนเทพมิตรสามารถเนรมิตให้เป็น สวนดอกไม้ได้หมดนะ นี่ยังปลูก ของกินได้ด้วยนะทั้งไม้ดอกไม้กินนะ นะ แตงต่างๆนะ แตงไทยแตงโมปลูกได้ เก่งมากๆเลย นู่นฮะ ยาวๆไปก็จะเป็น ดอกเอ่อ ดาวกระจายนะตอนนี้ก็เริ่มแก่กันแล้วนะนี่ เห็นไหม ดอกเริ่มแก่เริ่ม สามารถที่จะ นี่ได้นะ เอาไปเพาะไปปลูกใหม่ได้ แต่ว่าอยู่ที่นี่ เราไม่ต้องปลูกใหม่ก็ได้เดี๋ยวมันก็ร่วงนะ ต้นเก่าก็ รื้อออกไปทำปุ๋ยนะ ต้นใหม่ก็แตกหน่อขึ้นอีก นะพรวนดินสักหน่อย นี่แหละ วิถีของ การทำสวน ดอกไม้ของเทพมิตรที่นี่นะ ก็มาเก็บความ สดชื่นยามเช้านะมาฝากกันนะ จะได้ ผ่อนคลายกันได้ไปทำงานกันยังมีความสุข มองเป็นแถวเป็นแนวมุมแล้วโอ้โหมันสบายตาเหมาะที่จะมาเดินออกกำลังกายหรือว่ามาเดินพักผ่อนนะ เมื่อกี้ก็ มีคนมาเดินแล้วก็มาเก็บ ขอเก็บ เมล็ดพันธุ์ไปปลูกเนี่ยฮะ ได้แบ่งปันนะมันมีความสุข เขาก็เอาไปปลูก ตามสวนตามบ้านนะก็ทำให้มันสดชื่นกันไปเรื่อยนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะน้าเล็กก็เก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆริมคลองมาฝากกันนะพร้อมกับฟังเสียงนกไปด้วยนะเสียง บรรยายพูด คุยกันสนุกสนานกับน้าเล็ก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ